น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้า ขนาดเครื่องบ่ครบก็เป็นตาแซ่บปานนี้สาลงจ้า
จริงมันราคาละ650,000
เฮ็ดคือจั่งต้มปลาป่นจ้าแต่ว่ามันก็จะมีพวกแบบ เกลือใส่ลงไปจ้า ค่ะ
ป๊าดบักพริกใส่หลายปานนี้บ่ครับไส้
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เพื่อความสวยงามและความแบบจวดจาดค่ะบันไดก็เลยเอาพอดีนุ่มๆให้เราที่จะโอเคค่ะ ปลาดุก
ปลาดุกเสือปลาเดะ
มาดูสิเธอจะได้ไปทำให้คนงาน ว้าว อันนี้เรียกว่าเมนูปลาดุกต้มหม้อปลาร้านะคะทุกคน
โอ้แซ่บเนาะต้มมัน คือน้ำปลาแดกนะ
มันหอมปลาแดกบ่ครับพ่อ ผมมักสเต็ปพ่อน้อยเว้าอยู่ครับผม
หอมสอย
เดี๋ยวเห็นผักคือเป็นตะคักของนี้
ต้มขึ้น
หอมน้ำปลาแดกบ่ครับพ่อครับ
แม่น
หมดเท่านั้นลูกแซ่บแซ่บ